ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านสมาชิกวุฒิสภา ผู้ทรงเกียรติที่เคารพ กับผมนายอดิศร เพียงเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดขอนแก่น ในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง ของระบบรัฐสภาประชาธิปไตย พรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ในสภาแห่งนี้ ได้ผ่านการเลือกตั้ง โดยพี่น้องประชาชนเลือกตั้งมา ด้วยความยากลำบาก มีอุปสรรคมากมาย การแข่งขันเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เป็นสนามที่ประชาชนกลั่นกรองพวกเรา ผู้สื่อข่าวกลั่นกรองพวกเรา องค์กรอิสระกลั่นกรองพวกเราแทบจะเอาตัวไม่รอดสักพักครับ ถี่ยิบ จึงขออนุญาตแสดงความดีใจกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทุกๆท่านทุกๆพรรค ท่านเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดครับ แต่เวทีหาเสียงอาจจะมีท่านหรือผมแบ่งแยกกันบ้าง แต่วันนี้ท่านเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งนั้น ท่านจะมาทำหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ที่ผ่านมาประเทศไทยเขาใช้เฉพาะซีกของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ เมื่อคราวหนึ่งพรรคของท่านประธาน ชนะพรรคประชาธิปัตย์อยู่สองคะแนน ผมก็อยู่กับท่านด้วยพรรคความหวังใหม่ ต้องแสดงความเคารพกับท่านชวนหลีกภัย ที่ถอยให้พลเอกชวลิต ยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี โดยไม่มีสมาทางสมาชิกวุฒิสภาเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ท่านได้ให้ความสำคัญแก่สมาชิกวุฒิสภาดำรงตำแหน่งเลือกนายกรัฐมนตรีได้สองครั้งสองวาระ ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ผมจะไม่ก้าวก่ายก้าวล่วงไปถึงดุลยพินิจที่ท่านวุฒิสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้จะชี้ผิดชี้ถูก แต่ความคิดเห็นในทางการเมืองมันแตกต่างกันได้ครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ในซีกสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งที่ได้คะแนนเกิน สองร้อยห้าสิบ เสียง ไม่ได้เกินครึ่งนะครับ เกินครึ่งต้องสองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นไป แต่บรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายทั้งปวงนั้น มีพรรคก้าวไกล ได้คะแนนมากกว่าเพื่อนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่ง ตามติดมาด้วยพรรคการเมืองที่ผมสังกัดคือพรรคเพื่อไทย ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นไข่เป็ดกับไข่ไก่เบอร์ศูนย์ มาด้วยกัน ท่านประธานครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้ในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าในอดีตง่ายนะครับเพราะว่า อันดับที่หนึ่งมันห่างกับอันดับที่สองมากอันดับสองเป็นฝ่ายค้าน แต่คราวนี้ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นไข่เป็ดไข่ไก่ เปรียบเสมือนเป็นข้าวต้มมัดกับประชาชน ให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นข้าวต้มมัดประชาชนเป็นตอกครับ จะมัด ทั้งเพื่อไทยก้าวไกลไปอยู่ด้วยกันห้ามหนีจากกัน จึงมีการเจรจา จัดตั้งรัฐบาล ผสมขึ้นมาแปดพรรคการเมือง พรรคเพื่อไทย เราเคารพกติกาประชาธิปไตยในฝ่ายบริหารเมื่อพรรคก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เราสมัครใจภูมิใจ จะสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ขึ้นเป็นผู้นำในฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ต้น ให้สิทธิ์ท่านในการไปคิดที่จะรวบรวมเสียงต่างๆจนเป็นคะแนนสามร้อยสิบสองคะแนนณวันนี้ พรรคเพื่อไทยยังยืนยันเมื่อวานนี้เราประชุมพรรคกันสสเอกฉันท์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกมือสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ภายใต้การเข้าประชุมของ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพวกเราด้วยคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ท่านประธานครับ วันนี้ จะคิดยังไงก็ช่าง ท่านจะคิดตรงกันหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ผู้พิพากษาที่แท้จริงได้ตัดสินความไปแล้ว ไม่มีศาลอื่นใดครับ ที่จะมาตัดสินความเรื่องประชาธิปไตยเนี่ย สิบสี่พฤษภาประชาชนพิพากษาโดยเด็ดขาดไม่มีอุทธรณ์ฎีกา ให้พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเนี่ยและพรรคการเมืองร่วมทั้งหมดโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ต้องไปทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทางฝ่าย ที่เป็นรัฐบาลในปัจจุบันรักษาการที่ไม่เสนอ เสียงส่วนน้อยมาแข่งขันกัน ถ้าเราเคารพเจตนารมณ์ตรงนี้ประชาธิปไตยเป็นเรื่องง่ายครับ ไม่ใช่เรื่องยาก เลือกตั้งจบไปแล้วแต่ไม่ใช่เลือกตั้งที่เขาเรียกว่า ขออนุญาตนะครับลากตั้งนี่ยังไม่จบ จึงเป็นปัญหาที่จะต้องมีคนดึงขาคนที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่ง ผมอยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ซึ่งฟังอยู่ใจจดใจจ่อนะข้างนอกนะครับ เมื่อเช้ารถติด ออกบ้านหกโมงมาถึงนี่สามโมงเช้าครับ ประชาธิปไตยเราเป็นตัวแทนแต่เจ้าของอำนาจอธิปไตยแท้จริงเขารออยู่ที่บ้าน เขาชุมนุมอยู่ตรงนั้นตรงนี้ครับก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของอำนาจที่แท้จริง พี่น้องประชาชนอยากเห็นรัฐบาลครับ อยากมีนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาเก้าปีผมจะไม่วิจารณ์ท่านก็โบกมือลาไปแล้ว เขาอยากเห็น อยากเห็นคนที่ได้หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนหนึ่งสี่หนึ่งก็เป็นข้าวต้มมัดมัดด้วยตอกที่ผมกราบเรียนไปด้วยกัน อาจจะมีคนคลางแคงสงสัยว่าเอ๊ะเพื่อไทยจริงใจหรือเปล่าผมตอบให้พี่น้องประชาชนว่าเพื่อไทยจริงใจรู้กติกาเพราะเราตั้งมาแล้วยี่สิบสองปี เรามีบทเรียน เราเคยได้คะแนนเด็ดขาดสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เราเคยได้สองร้อยสี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก แต่เที่ยวนี้ ก้าวไกล เขาเป็นส้มตำที่เผ็ดจี๊ดจ๊าดกว่าเรา เขาใส่พริกมากกว่าเรา แต่เรายังเป็นเพื่อนกัน ผมกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผมศรัทธาเขา อย่างน้อยเป็นรุ่นน้องธรรมศาสตร์ผมพูดภาษาอังกฤษดีกว่าผมเยอะ ฮาร์วาร์ด เอ็ม ไอ ที ผมเห็นแต่แผนที่ครับ เขาจบมา ผมจะมีความสุขถ้าสภาแห่งนี้เลือกพิธา พิธาก็ไปทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปที่ฝรั่งเศสไปจับมือกับประธานาธิบดีมาครง ไปจับมือกับนายกรัฐมนตรีแคนาดาทรูโด ไปสีเจิ้นผิงไปเจอผู้เฒ่าไบเดน มันสง่างามนะครับ รับรองไม่เดินหลงธงชาติแน่นอน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมพูดสั้นๆพรรคเพื่อไทย แน่นอน เอฟ ซี พวกเรามีเยอะ เรามี คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเศรษฐาทวีสินชัยเกษมนิติสิริ แต่เที่ยวนี้ ครั้งนี้ณเวลานี้ ต้องเปิดโอกาสให้น้องผมคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไข ผมจึงกราบเรียนไป ทางสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นซีกวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร ปัญหาบ้านเมืองยาเสพติด ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหา สินค้าเกษตรตกต่ำปัญหาไฟฟ้าเรื่องแก๊สปัญหาต่างประเทศปัญหาสังคมต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่มีการแก้ไข ต้องการได้รัฐบาลด่วนที่สุดเมื่อวานเราตั้งญัตติเรื่องสะพาน พังภาพที่ลาดกระบัง อยากได้นายกครับ ต้องเคารพเสียงที่เขาได้มาจริงๆด้วยความเคารพ ผมฝากไปหาพี่ๆเพื่อนๆทางวุฒิสภาครับ ผมเคารพท่าน ท่านมาตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ความศรัทธาจะเกิดขึ้นหรือไม่อยู่ที่การกระทำครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ดีสมาชิกวุฒิสภาก็ดี พี่น้องประชาชนจะให้ความศรัทธาหรือเปล่าอยู่ที่การกระทำวันนี้ครับ ว่าท่านจะเดินอย่างไร แต่ขอยืนยันกับท่านประธานรัฐสภาว่าทางพรรคเพื่อไทย ยินดีจะสนับสนุนน้องชาย คุณพิธาซึ่งเป็นนายกจะเรียกน้องชายก็คงไม่ได้ ขอสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบครับ คุณวุฒิไม่ต้องพูดถึง การศึกษาไม่ต้องพูดถึง อายุเหมาะๆอายุสี่สิบปีเนี่ยผมสี่สิบปีมาก่อน รู้ว่ามันเร่าร้อนครับ ไปไหนไม่เหนื่อย แต่เดี๋ยวนี้มากกว่าสี่สิบปีนิดหน่อย แต่มันสมองบางทีก้าวหน้ากว่าสี่สิบปีครับ เรามาจับมือกันเราเป็นข้าวต้มมัด ที่ตอกประชาชนหมุน และขอเรียกร้องไปทางสมาชิกรัฐสภา ผมจะไม่พูดมากไปกว่านี้ครับ เราจะไม่พูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งจะต้องแก้ไข ไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับ ที่สองสภามานั่งประชุมกันและเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ ก็ผ่านไปครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายที่ท่านจะสร้างชื่อเสียง ให้แก่ท่านเองทั้งสองสภา ผมขอฝากก่อนสั้นๆครับ ผมเป็นกวีซีหรอก จัด ติ๊กต็อก ทุกเช้าครับประชาสัมพันธ์ซะเลย ขอสัญญาจะเลือกพิธาเป็นนายก ขอสมาชิกรัฐสภายกมือสนับสนุน ประชาชนเขาเลือกมานั้นเป็นทุน พิธา จะทำงานแทนคุณ ประเทศเอ่ย กราบขอบคุณครับ
คุณคุณอดิศรเพียงเกษมากครับ ต่อไป ก็เป็นทาง วุฒิ วุฒิสมาชิกนะครับ ขอเชิญคุณ คำนูน สิทธิสมาน